โอเคอือออกก่อน อือออกก่อนอือออกก่อน อือออก เอออืออือเดี๋ยวค่อยนั่งเดี๋ยวค่อยนั่งเล่นลูก ถอย ถอยมาถอย เอาถอยมา ไปไหน ไปไหนอ้วนไปไหน มาต้องไปเล่นกับพี่เลย เอาไปนั่งเล่นหนึ่งไป มาเล่นอยู่โต๊ะนี่มามามา เออถอยถอยมา ถอยมาอ้วนถอย ถอย เออถอย ไปไหนอ้วน ไปไหนอีก เหนื่อยแล้วนะเหนื่อยแล้วนะเหนื่อยแล้วนะ เดือนเดือนจะทำแรงเดือน เอาเบา เล่นกับน้องเล่นโอ้โอ้แย่แย่น้องไว้ แย่น้องไว้เอ้ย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  ถอยถอยอ้วนถอย ถอยถอยถอย ถอยถอยถอย อันนี้เอา เฮ้ยอันนี้กล้วยอ่ะอันนี้พ่อได้กล้วยแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ มามามา เอา เฮ้ยมานั่งเล่นนี่เร็วเดี๋ยวพ่อเอากล้วยให้กินเร็ว เฮ้ยมานั่งตรงนี้นั่งลงถอย ถอยมาถอยเออนั่งลง นั่งลง นั่งลงครับ สวย สวยเร็ว หานั่งลง หานั่งก่อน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  นั่งก่อน สวยสวย เออหนึ่งเฮ้ย เอาสวยสวยเอา เออนั่งลงเออเออ เออ เออเอาเอาเอาลูกเอาเอาเอาดีๆ เออ เอานั่งเล่นนั่งเล่นนั่งเล่นเอานั่งเล่นนะนั่งลง เอานี่ไหมพี่เนี่ยกับพ่อมีเอากล้วยนี่ไหมมาโอ้ย เห็นไหมกล้วยนี่เห็นไหม มามาลูกมา นั่งกันดีนั่งกันดี มา มา เอาขึ้นมาทำไม เอา โชว์เหรอ เอาโชว์โชว์ โชว์โชว์โชว์ มีการโชว์ด้วย เฮ้ยเฮ้ยกล้องพ่อ เอาโต๊ะมันเป็นอะไรเป็นแบบนี้ เอาถอยมาดาวมา เอาลงมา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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปขโมยหญ้าเขา เฮ้ย ปะปะ ถอย อืม มามานี่มา นี่ นั่งลงนี่ ถอย ถอยนั่งลงเออ เออ เอานั่งนั่งโชว์นั่งโชว์เอานั่งนั่งนั่งโชว์เอาเอาหนึ่ง เอานั่งโชว์เอาหนึ่งสองสาม นั่งโชว์หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อ๋อ มีโกดด้วย อืมแสบเนาะอ้วนเอ้ย เอานั่งนั่งนั่งดีๆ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 เร็ว เออน่ารักแล้วลูกไม่ต้องโกรธไม่ต้องโกรธ ใครบอกใครสอนน่ะแบบนั้นน่ะนั่งดีนั่งดีถอย ไปไหน มานี่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่ไปหาแม่ไม่ไปหาแม่เข้าไปเต้าอีกอย่าเนียน อย่าเนียนอย่าเนียน อย่าเนียน ถอย ไปอย่าเนียนอย่าเนียนไป ไปไป ไปไป อย่าเนียนไปเฮ้ย เฮ้ยมิ่งออกมาแล้วอุ้ย ไปหามิ่งเร็วเร็ว ถอยถอยเดินถอยเอาเนี่ยเอา เดี๋ยวนะเอากินกล้วยแล้วเดิน ไปหามิ่งไป ถอยไปเล่นกับมิ่งมา มิ่งมิ่งมาแล้วไป ไป เล่นกับมิ่งไป เล่นไปเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไป ไป ไป มิ่งไงมามา มิ่งมาแล้วเร็ว ไอ้มูนมิ่ง เร็ว ไปโยนโยนเข้าไปข้างใน สักจะมากินลิ้นมันได้ พี่ดาวมาแล้วพี่ดาวมาแล้ว ไป ดาวดาวดาว ไม่ใช่สีไม่ใช่สี
วาย
มาแล้วเดี๋ยวน้ำแล้วมัน เอา เออ ว่า
จับมือกันจับมือกันเร็ว
ส่วนกันไปไหนนั่น
ๆไปแล้วเพิ่นสิชวนกันไปไสน้อนี่เนาะไปทางคุณเพิ่นสิว่า
อย่าเข้าไปเด้ออย่าเข้าไปหาแม่ทางดีเด้อ
ถ้าเข้าไปทางคุณเพิ่นสิว่าติ ไปแล้ว เขาไปหาแม่เรา
กล้วยน้ำว้าบ่
เพิ่นน้ำว่าละ
เฮ้ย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  เอา ดึงหยามาเล่นอยู่บ้านนี่ ถอยถอยถอยไม่ต้องเข้าไปถอยถอยถอย ถอยถอยถอย มามามา อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปลูก
ดาวดาว ดาวมาแล้วดาว
<laughs> ไปใส่อีก
ไปใส่ มาปวนแล้วก็สิไปอีกเอาจับหนีเสือป่าจระเข้จับ
อย่าดึงหยามาเล่นอย่าดึงหยามาเล่นหยาไว้จะให้แม่ทางดีกินถอยมา มา เฮ้ย โอ้ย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 ดื้อเท่านั้นเหรอ เฮ้ย ลักหยาเข้าไปบ้านอีกเหรอ โอ้ย นี่ เฮ้ย เว้ย เอา ไม่ต้องไปหาแม่เลยอย่าเนียนอย่าเนียน ถอย มามามาถอยเฮ้ย เฮ้ย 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 บ่เนียนบ่เนียน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดือน ถือหลังน้องนะลูกถือหลังน้อง มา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 พอแล้วเดือนพอ มา มามามา มามามา ไม่เอาไม่เอาไม่เอามาเล่นกันแล้วเล่นแรง มา เอา สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ